โอเค นี่ก็ได้ไอ้ตู้ไอ้ภาคไฟฟ้ามาใหม่ เอ้ยตู้ไอ้ตู้แอมตู้แอม ขอโฆษณาหน่อย ก็ ตัวตัวเล็กตัวเล็กนะ แต่ว่า เสียงดีมาก ไม่รู้อยู่เมืองไทยเท่าไหร่เนี่ยประมาณ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ ลองลองตัวภาคไฟฟ้าใหม่พอดีได้ซ่อมตัวกีตาร์ไอ้ทากามิด้วยสายสามมันไม่ดัง แต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว ซ่อมเสร็จแล้ว ลองภาคไฟฟ้าก็โอเคอยู่ เอ่อตัวนี้ตัวนี้เป็นสายใหม่ ตัวนี้เป็น เอช ดี ลองดูก่อน ดังไปเหรอ ไอตัว ตัวเขาเรียกอะไรวะ ตัวแอมเนี่ยมันเอฟเฟกต์มันเยอะมากเลยไม่รู้ตั้งยังไง ก็ต้องเรียนรู้ไปสักพักนะครับ <laughs> ก็ มีแค่นี้แหละครับ อยากเอามาให้โชว์เฉย